นิดหนึ่งนะครับที่เดินอยู่ทางด้านฝั่ง ซ้ายมือ นิดหนึ่งเร็วหน่อยนะครับ
ยังมีการเดินอยู่นะครับขอความกรุณาทุกท่านได้นั่งประจำที่ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือมาณโอกาสนี้นะครับ
รอบที่สองเราได้ถ่ายภาพ เพื่อที่จะได้ให้ทางบริษัทวิดีโอโปรดักชั่นได้ ถ่ายภาพเพื่อที่จะ ให้บัณฑิตแต่ละท่าน ได้ ภาพ ซึ่งภาพนี้ก็จะเป็นภาพเสมือนจริงที่จะรับ วันที่สิบสองนะครับ พร้อมหรือยังครับทางด้าน ฝั่งทาง ทิศใต้ครับยังเดินอยู่นะครับ อีกนิดหนึ่งประตูทางด้านฝั่งทิศใต้นะครับเจ้าหน้าที่ดูด้วยครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วจะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณ ได้ เมตตาให้โอวาท แก่บัณฑิตซึ่งวันนี้เป็นมหาบัณฑิตและก็ดุษฎีบัณฑิตนะครับที่ซ้อม สองรอบ ครับรอโปรเจคเตอร์ซึ่ง ฝ่ายที่ดูแล วันนี้เราได้รับความกรุณาจากทาง MCU TV ซึ่งมีสตูอยู่ทางด้านทิศเหนือ ทำการถ่ายทอดสด และก็สัมภาษณ์ ผู้ที่ เป็นบัณฑิต โดยเฉพาะเรามีผู้บริหารระดับสูงหลายท่านที่ จบระดับปริญญาเอกในรุ่นนี้ ได้ให้สัมภาษณ์รวมทั้งผู้ที่เป็น ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ที่มาซ้อมรับ ได้ ให้สัมภาษณ์อย่างเช่นคุณอ้ำอธิชาติชุมนานนท์ซึ่งเป็นดารา ที่มีชื่อเสียงบัดนี้ พร้อมแล้วนะครับทางด้านหลัง เร็วนิดหนึ่งครับ
ในนามของคณะกรรมการจัดงานพิธีซ้อมรับปริญญาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีพระเดชพระคุณรองศาสตราจารย์ดรพระเทพปวรเมธีอัครมหาบัณฑิตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารพร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ ดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกสาขาวิชาขอกราบขอบคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณองค์อธิการบดีและในโอกาสบัดนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณศาสตราจารย์พระธรรมวชรบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้เมตตาให้โอวาทเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตเป็นลำดับสืบต่อไปขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพยิ่งครับ
ขอแสดง มุทิตาจิต ชื่นชมยินดี ในความสำเร็จ ของ ท่าน มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิต ทุกรูปทุกคน วันนี้เป็นวันที่ทาง ผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค นำโดยท่าน รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระเทพปวร เมธี ได้จัด พิธีซักซ้อมความพร้อม ก่อนที่จะเข้ารับประทาน ปริญญา ผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ ทุกรูปทุกคนของมจร ล้วนมีความยินดีปรีดาในความสำเร็จของทุกๆท่าน นอกจากนั้น ญาติสนิทมิตรสหายและสัมพันธชนที่ รับทราบ ความสำเร็จ ของทุกรูปทุกคน แม้ใน ปีนี้ไม่สะดวกในการ มาร่วม พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ก็เชื่อว่า กำลังรับชมการถ่ายทอดทาง ช่องทางต่างๆของฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมจรและ มีความ ชื่นชมยินดีไปในขณะเดียวกัน พิธีประสาท ปริญญานั้น แม้จะเป็นพิธี การ จัดกิจกรรมรับ มอบ รับ ปริญญาเหมือนกับการรับมอบ เรื่องอื่นๆ แต่มีความสำคัญตรงที่ ทำให้ ผู้สำเร็จ การศึกษา มีทั้ง ความ ดีใจก็คือความปราโมทย์ มีทั้งความอิ่มใจคือปีติ และมีความสุข ไปพร้อมๆกัน ซึ่งความดีใจความอิ่มใจและความสุขนี้ ถือเป็น พลังภายในที่ จะทำให้ ผู้สำเร็จการศึกษา นำเอาความรู้วิชาการที่ได้รับถ่ายทอดจาก ครูบาอาจารย์มาใช้ประโยชน์ได้อย่าง เต็มที่ กล่าวโดยสรุปก็คือการสร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้กับ วิชาการ เพื่อเป็นองค์ประกอบในการให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ไป ทำหน้าที่การงานในฐานะต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการอภิเษก ความรู้วิชาการให้มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นวิชาการที่มีชีวิตที่จะนำพาชีวิตให้ มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุข ความเป็นบัณฑิตนั้นมีลักษณะที่ แตกต่างจากบุคคลทั่วๆไป ในหลายๆเรื่อง แม้จะเป็นบัณฑิตที่ มีนัยยะแบบ โลกโลก แต่คำว่าบัณฑิต เป็นคำที่ สื่อ ให้เห็นถึงความพิเศษของคนที่สำเร็จ การศึกษา ความพิเศษทางด้าน ความคิด คนที่ เป็นบัณฑิต มีความคิดที่ ละเอียดรอบคอบ มีความคิดที่เป็นระบบ และมีความคิดที่ มีความรอบด้านมีความครบถ้วน ผลจากการที่มีลักษณะทางความคิดที่พิเศษ จากบุคคลทั่วๆไป การ ทำหน้าที่การงานจะมีประสิทธิภาพและผลที่เกิดจากการทำหน้าที่ การงาน ที่มีประสิทธิภาพนั้น เป็นผลที่ มีความเลิศมีความประเสริฐ กว่าผลที่บุคคลทั่วๆไปได้รับ ที่สำคัญจากการที่มาศึกษา ในสถานศึกษาได้มีโอกาส พบปะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ คนที่มาจาก ที่ต่างๆต่างฐานะ ต่าง พื้นฐานความรู้ และต่างวัฒนธรรม ประจำครอบครัวประจำสังคม ทำให้มีการซึมซับ วัฒนธรรมการใช้ชีวิต ระหว่างกัน เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งในชั้นเรียนและ นอก ชั้นเรียน เพราะฉะนั้นใน การ ศึกษาในชั้นเรียนนั้นนอกจากวิชาการเฉพาะ สาขานั้นๆที่เราได้รับไปแล้ว มีค่า ไม่น้อยไปกว่าวิชาการที่เราได้รับในแต่ละสาขาก็คือประสบการณ์ชีวิต ซึ่ง จะเป็นส่วนสำคัญในการ ให้เราสามารถ ประยุกต์เข้ากับ หลักวิชาการเพื่อการดำรงสถานะทำหน้าที่การงานได้ อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ ขอฝากเป็นหลักคิด ในการใช้ ชีวิต ในสถานการณ์ปัจจุบัน อย่างที่เราทราบ กันโดยทั่วๆไป เรามีหลักวิชา มีประสบการณ์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน มีประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมต่างๆขณะที่ศึกษาในชั้นเรียนและที่สำคัญที่มจรนี้ มีโอกาสได้ ปฏิบัติ กรรมฐานเป็นจิตภาวนา มีความเจริญงอกงามทางด้านจิตใจแล้ว ให้ นำสิ่งต่างๆที่ ได้มานี้ ไปใช้ ในการทำหน้าที่การงานในสถานการณ์ต่างๆ โลก ปัจจุบันมีความ ซับซ้อนมีความเกี่ยวพัน โดยเฉพาะ ความหลากหลายทางด้านข้อมูลข่าวสาร ให้บัณฑิตได้มีวิจารณญาณในการใช้อายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกาย และใจ ในทุกๆสถานการณ์ ไปพร้อมๆกัน มีคำที่บ่งบอกที่ เกี่ยวพันกับเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ใหญ่ๆอยู่สี่คำเป็นปรากฏการณ์ ทั้ง ในฐานะของสิ่งที่เป็นรูป เป็นเสียง เป็นปรากฏการณ์ทั่วๆไป หนึ่งก็คือคำว่า facts สองคำว่า truth สาม reality และสี่สำคัญอย่างยิ่งคือ virtuality บัณฑิตยุคนี้นอกจาก ความรู้ทางวิชาการประสบการณ์ที่ได้จากชั้นเรียนแล้ว การใช้ความคิดที่เรียกว่าโยนิโส มนสิการคิดได้คิดถูกคิดเป็น หนึ่งในสาระของคำว่าคิดได้คิดถูกคิดเป็นก็คือความสามารถในการคิดแยกแยะ ความเหมือนและความต่าง ใน keyword สี่คำอย่างที่ว่านี้ อะไรเป็น facts ต้องแยกออกคำว่า facts ข้อเท็จจริงมีทั้งข้อเท็จและข้อจริง ในนั้น คำว่า truth ก็คือส่วนที่เป็นความจริงที่แยกออกมาจาก facts reality ก็คือสัจจะสิ่งที่เป็นความจริงตามธรรมชาติ และที่ คนในยุคปัจจุบัน จะเกิดความเสียหายก็คือเอา virtuality ไปปะปนกับส่วนที่เป็น fact เป็น truth และ reality เป็นที่กริ่งเกรงว่าในที่สุด โลกในอนาคต คนยุคใหม่จะเกิดความสับสนระหว่าง reality กับ virtuality แยกไม่ออก บัณฑิตที่จบจากมจรเรามีทั้งส่วนที่เป็น ปริยัติ แนวคิดทฤษฎีทางด้านวิชาการ และปฏิบัติ ก็คือการพัฒนาจิตใจให้มีความเข้มแข็งซึ่งจะทำให้จิตเป็นสมาธิ เป็นกุศลแต่เพียงฝ่ายเดียว และที่สำคัญเป็นฐานของ ปัญญาที่เรียกว่าวิปัสสนาปัญญา มีความละเอียดในการใช้ความคิดอยากให้เป็นที่พึ่งที่หวังของสังคมยุคใหม่ มีความสามารถ ในการแยกแยะ รู้ความจริงเกี่ยวกับสี่คำ ดังที่ว่ามานี้ เราก็จะสามารถ เป็นหลักนำพาสังคมได้ เป็นที่หวังของสังคม ทั่วๆไป นอกเหนือจากนี้โยนิโสมนสิการคิดได้คิดถูก คิดเป็น บัณฑิต มหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตจากมจร ให้มีความคิดที่เท่าทัน ความคิดที่เท่าทัน ความจริงของโลก ก็คือคิดแบบไตรลักษณ์ มีสติ ไม่ประมาท ความคิดแบบไตรลักษณ์แนวคิดเรื่องไตรลักษณ์ก็คือแนวคิด ที่ให้คนได้รู้จักบริหารความเสี่ยง ในการใช้ชีวิตทั้งชีวิตส่วนตัวและชีวิตหน้าที่การงาน เรื่อง เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่อง ชีวิตส่วนตัว เรื่องกำไรเรื่องขาดทุนเรื่องความเจริญเรื่องความล้มเหลวในการทำธุรกิจหน้าที่การงาน ทุกอย่างเป็นเรื่องของไตรลักษณ์ทั้งสิ้นเรา มีความรู้เท่าทันอย่างนี้ก็จะได้บริหารความเสี่ยงให้กับตัวเอง เวลาเจอกับอนิถารมณ์ ที่มีความรุนแรง มีทั้งปริมาณและความรุนแรงความเข้มข้น ก็จะได้ดำรงสถานะ อยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข ข้อฝากหลักคิด อันสุดท้ายก็คือ คิด ครบถ้วน อยู่ในหลักโยนิโสมนสิการเช่นเดียวกันคิดได้คิดถูกคิดเป็นคำว่าคิดครบถ้วนก็คือคิดถึงคุณโทษและทางออก เรา มักจะเล็งผลเลิศในการ ทำหน้าที่การงาน โดยเฉพาะโลกปัจจุบันมีความรู้ คนเฉลียวฉลาด ด้วยองคาพยพหลายอย่างที่มาเป็นส่วนเสริม ทำให้มีความฮึกเหิมในการทำธุรกิจหน้าที่การงาน เริ่มทำ แล้วก็ นึกถึงผล เลิศอย่างเดียว บัณฑิตต้องคิด ให้นอกเหนือจากผล กิจการทุกอย่างการทำหน้าที่การงานทุกอย่างนั้น หนึ่งมีผล ก็คือเกิดขึ้นโดยตรงดีไม่ดีก็ว่ากันไป อาจจะเพราะส่วนที่เป็นผลดีเนี่ย มีผล และมีอีกสองอย่างที่ จะตามมาจากผลนั้นก็คือมีทั้งส่วนที่เป็นอานิสงส์และ ส่วนที่เป็นอาทินพคือเป็นโทษ ผลเป็นผลโดยตรงเป็นผลดีเป็นผลดีโดยตรงแต่ผลดี มีผลดีสืบเนื่องเรียกว่าอานิสงส์ และในทางธุรกิจนั้นไม่ได้มีผลดีอย่างเดียว มีผลเสียด้วยเรียกว่าอาทีนพ เพราะฉะนั้นหลักพระพุทธศาสนาเนี่ย ให้คิดต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นผลดีคืออานิสงส์และผลไม่ดีคืออาทีนพ คิดต่อยอดไปอีกขั้นหนึ่งก็คือ นิสรณะก็คือการทางออก วิธีการแก้ไขปัญหา ล่วงหน้า ก็เป็นหลักคิดสำหรับบัณฑิตยุคใหม่ว่า ให้ถือหลักต่างๆเหล่านี้แล้ว เราก็จะอยู่รอดปลอดภัย ในขณะเดียวกันก็เป็นที่พึ่งที่หวังให้กับ สังคม รอบข้างด้วย ขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเทพปวรเมธีที่รับ หน้าที่ในการฝึกซ้อมให้เกิดความเรียบร้อย คณะผู้บริหารทุกๆท่านที่เอาใจใส่และก็แสดงความชื่นชมยินดีกับลูกศิษย์ลูกหา อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในท้ายที่สุดนี้ ในนามของผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกรูปทุกคนของประชาคมมจร ขอตั้งจิตอธิษฐาน อำนวยพรรัตนตยานุภาเวนะ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย กุศลจริยาสัมมาปฏิบัติที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญมา ทั้งหมดนั้นจงประมวลรวมกันมาเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยสารเสริมส่งให้ทุกท่านได้มีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติหน้าที่การงาน งอกงามในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญยิ่งในอายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติตาสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติโภคสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอจงสมมโนปรารถนาในสิ่งนั้น จงทุกประการเทอญ
สาธุ
ครับในนามของคณะกรรมการ จัด งานพิธี ซ้อมรับปริญญาในวัน ที่ เก้า เดือนธันวาคมนี้โดยมีพระเดชพระคุณรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พระเทพปวรเมธีอัครมหาบัณฑิตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารเป็นประธานขอกราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระเดชพระคุณศาสตราจารย์พระธรรมวชรบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เมตตามา ให้กำลังใจแก่ดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพยิ่งมาณโอกาสนี้ครับ
On behalf of the Rehearsal Committee, under the leadership of the Most Venerable Associate Professor Doctor Phrathep Woramethi and also member and graduates, I would like to thank the Most Venerable Professor Doctor Patham Vachirabandit to kindly come to give encouragement to all graduates today.
ครับ รอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับขอทาง ครับ พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณอาจารย์องค์อธิการบดีครับขอทุกท่านนิมนต์ลุกขึ้น
Stand up, please.
นะครับ พระเดชพระคุณองค์อธิการบดีของเราก็มีศาสนกิจและก็มีภาระธุระ ในการรับผิดชอบเป็นอย่างมากเลยนะครับวันนี้ได้เมตตามาให้กำลังใจแสดงความปีติสมนัสชื่นชมยินดีมุทิตาจิตกับลูกศิษย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่สำเร็จการศึกษาดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตในวันนี้นับว่าเป็นความเมตตาและเป็นเกียรติ แก่พวกเราอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
Now, the Most Venerable Rector is going off. Please stand up and see him off.
คณบดีคณะสังคมศาสตร์ พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักทะเบียนและวัดผลและผู้บริหารได้น้อม ถวายส่งพระเดชพระคุณองค์อธิการบดีนะครับ ในลำดับต่อจากนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดรพระเทพปวรเมธีอัครมหาบัณฑิตรองอธิการบดีฝ่ายบริหาร ประธานคณะกรรมการพิธีซ้อมรับปริญญาในวันนี้ได้ กล่าวแนะนำอะไรเพิ่มเติมกับดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณด้วยความเคารพยิ่งครับ
Sit down, please. And again, the chairman of the rehearsal committee is going to explain and to evaluate how good the second round of the rehearsal.
สองรอบผ่านไป รอบที่สอง ก็ เรียบร้อยดีขึ้น แต่ว่าความไวยังเหมือนเดิม เท่าเดิมก็คือสี่สิบสี่นาที เป๊ะเลย เพราะนั้นยังสปีดไม่ได้ อยากจะได้สักสามสิบห้านาที รอบที่สามนี้น่าจะได้นะ สามสิบห้าไม่ได้สามสี่สิบก็ยังดี รอบที่สองนั้นเป็นรอบพิเศษที่ ท่านทั้งหลายจะได้มีภาพ รับกับท่านอธิการบดี และก็มีการบันทึก บันทึกโดย ทีมช่างภาพ ปัญญาและคุณธรรม สำนึกแค่นี้ถ้ายังรับผิดชอบไม่ได้ก็